คิดถึงไหมครับว่าวัดจีนสวยๆแบบนี้จะอยู่ใจกลางกรุงเทพแค่นี้เอง สถานที่แห่งนี้คือสมาคมเผยแผ่คุณธรรมเต็กกา หรือวัดจีจีนเกาะ เป็นวัดเก่าแก่ในลัทธิเต๋าอยู่ในย่านคลองสานใครนั่งเรือบนแม่น้ำเจ้าพระยาก็คงเห็นอยู่บ่อยๆ เริ่มจากจุดไฮไลท์ที่สำคัญแห่งนี้ พระมหาธาตุเจดีย์พระจอมชาตรีไทยจีเฉลิม ทรงสูง แปด ชั้น รวมศิลปะสามสัญชาติไทยจีนทิเบต เมื่อเข้ามาแล้วภายในชั้นหนึ่ง พบกระถางมังกรขาวไว้สักการะองค์เทพ เมื่อขึ้นมาชั้นที่สองจะพบกับรูปหล่อเหมือนสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร องค์ที่ สิบเก้า ในชั้นที่สามจะพบกับองค์พระแม่ธรณี ชั้นต่อมาชั้นที่สี่คือองค์ชัยสิงเอี้ยะหรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คนไทยรู้จักนั่นเอง ชั้นที่ห้าจะพบกับพระอรหันต์จี้กง ขึ้นมาชั้นที่หกสักการะเทพคหบดีเฮี้ยงเทียนเสี่ยงติ หรือเรียกกันในนามว่าองค์ตัวเหล่าเอี้ย ชั้นที่เจ็ดน้อมนำสักการะมหาพรหมไตรวิสุทธิ์และชั้นสูงสุดคือชั้นที่แปดเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุก่อนกลับลงไปด้านล่าง อยากให้ทุกท่านได้เปิดออกมาชมวิว ริมแม่น้ำเจ้าพระยามีความงดงาม cityscape แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาด นั่นคือเทววิหาร เมื่อเข้ามายังด้านในก็ให้สักการะองค์เทพเจ้าและบูรพาจารย์ ที่ตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่ง จากนั้นขึ้นมายังชั้นสองจะพบกับถ้ำจำลองที่บูรพาจารย์ในสมัยก่อนบำเพ็ญเพียรพรตจนบรรลุธรรมขั้นสูงสุดเป็นเซียน จากนั้นเมื่อเดินอ้อมออกมาด้านหลังจะพบกับภาพประติมากรรมปูนปั้น มีความงดงามมากๆเลยครับ อาคารด้านหลังประดิษฐานไว้ด้วย พระพุทธศักยมุนีวิสุทธิคุณ รูปหล่อโลหะ ทั้งยังมีเจ้าแม่กวนอิม และพระอรหันต์จี้กง เป็นงานหล่อโลหะที่มีความงดงามและประณีตมากเลยครับ นอกจากนี้ยังมีประติมากรรมฝาผนังปูนปั้น สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม และขึ้นมาที่ชั้นที่สามจะพบกับเง็กเซียนฮ่องเต้ จุดนี้คือจุดที่คนมาขอพรกันเยอะมากๆเลยครับ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีจุดอื่นๆอีกมากมาย ที่เป็นทั้งเทพเทวาและงานศิลปะให้ทุกท่านได้มาชมและสักการะ ก่อนจากกันในวันนี้มีความหมายดีๆจากคำว่าเต็กกามาฝากกันครับ เต็กหมายถึงคุณธรรม กาหมายถึงคำสอน เมื่อรวมกันจึงหมายถึงคำสอนแห่งคุณธรรมครับ